Maw แม่งเป็นยูนิฟอร์มที่แบบแย่มากอะแย่แบบ แย่จริงอะใครฟังอังกฤษออกลองไปดูช่อง Cynic Alex ที่เขาด่าด่าไว้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ เป็นคลิปที่ด่าได้สะใจมาก แต่มันก็สมควรด่าจริงมันมีอะไรหลายอย่างที่ไม่สมเหตุสมผล แล้วก็ย้อนแย้งอยู่ในตัวยูนิฟอร์มนี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่ายูนิฟอร์มนี้น่าจะเป็นยูนิฟอร์มที่หนึ่งในยูนิฟอร์มที่แย่ที่สุดตลอดกาล คืออยู่แม่งก็มาแบบ out of nowhere EBONY MAW กับ Thane ซึ่งแก๊ง Black Order ถ้าเกิดจะมา มันก็ควรจะมาให้ครบใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในแก๊งที่แบบ unique มาก ๆ แล้วก็ถ้าเกิดใครจำได้สมัยตอนที่แก๊ง Black Order ได้อัปเกรดอะตอน สองพันยี่สิบเอ็ด มั้ง มันเป็นแก๊งที่แบบ badass ที่สุดของเกมนี้เลยนะ ทุกตัวเป็น meta นะครับ ทุกตัวเคยเป็น meta แต่อยู่มาแค่ EBONY MAW แล้วคือแบบ what แล้วตัวอื่นคือยังไง จะมาในอนาคตไหม แล้ว Thane ไม่ใช่ Black Order Thanos ก็ไม่ใช่ Black Order อีไออีตัวของ Artifact EBONY MAW เนี่ย มันเป็น sub ให้ Black Order นะครับ มันก็โอเคแหละ มันคือ copy paste มันจะดูดีกว่านี้ ถ้าเกิดมันไม่ติดประเด็นที่ว่า Black Order ตอนนี้ที่มีประโยชน์จริง ๆ ในเกมคือ Black Swan ซึ่ง Black Swan เป็นสาย PvP แล้วก็ราคาแพงมากๆ Artifact นี้จะไปช่วยที่อะไรให้กับ Black Swan ได้ มันไร้สาระมาก คุณจะเอาไป sub อะไร Super Giant เหรอ Black Dwarf Proxima EBONY MAW sub ให้ตัวเองมันยังกากเลย Artifact นี้คือแบบไร้สาระมาก อ๋อ จะไป sub ให้ Thanos Thanos ไม่ใช่ Black Order Thanos ไม่มี tag Black Order นะครับ จะไป sub ให้ Thane ที่มาด้วยกันเนี่ย Thane ก็ไม่ได้มี tag Black Order นะ Artifact EBONY MAW เลยมันดูแบบทำมาเพื่ออะไร ยกเว้นว่าในอนาคตจะมียูนิฟอร์ม Super Giant Tier สี่ Black Dwarf Tier สี่ Corvus Glaive Tier สี่ Proxima Midnight Tier สี่ ซึ่งก็ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอน EBONY MAW เนี่ย ถ้าเกิดบอกว่าเป็นยูนิฟอร์มนี้เนี่ย มาจากปี สองพันสิบเก้า ผมจะไม่แปลกใจเลยนะ ผมจะเชื่อด้วยซ้ำพอบอกเลยว่า buff ยูนิฟอร์มนี้มันน่าเกลียดมากนะครับ น่าเกลียดแบบน่าเกลียดมากจริง อย่างแรกเลยถ้าเกิดคุณจะคิดว่า โอเคจะทำ EBONY MAW เนี่ยมาเป็น tier สี่ที่สามารถ support ได้เพื่อเอามาลง Black Swan ถามจริง สมองมึงคิดได้แค่นี้เหรอ tier สี่ที่จะเอามาลงคอนเทนต์ที่อยู่ในคอนเทนต์อีกทีหนึ่งคือมันมันไม่ใช่game mode ใหญ่ๆด้วยซ้ำอะมันคือบอสหนึ่งในหนึ่งใน world boss อะซึ่งมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบ game mode ใหญ่ๆ ที่จะต้องใช้ตัว tier สี่ด้วยซ้ำ get ภาพปะมันไม่ใช่แบบ Auto Battle หรือว่ามันไม่ใช่แบบ ABX มันเป็น Boss Legend แล้วก็ลึกลงไปทีนึงก็จะเป็นบอส Black Swan และอีกอย่างหนึ่งก็คือ lead ของ EBONY MAW เนี่ย มันไม่ได้ดีอะไรนะ มันเพิ่ม Energy Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าน้อยมากแบบ Gladiator เนี่ย All Attack หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Native Tier สองเหมือนกันด้วย แล้วคุณจะยอมปั้น Native Tier สอง เพื่อมันเป็น lead เป็น sup อย่างเดียวเหรอ Beta Ray Bill เนี่ยเป็น lead เป็น sup ได้ แต่ก็เป็น damage ได้ด้วย อันนี้อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Passive Passive ของยูนิฟอร์ม EBONY MAW เนี่ย เพิ่มมาให้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตี damage ไอ้เพิ่ม damage ต่อสายสากลแรงขึ้นเนี่ยจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์เย็ดแม่ และ Black Swan ไม่ใช่สายสากล ถ้าเกิดแกจะบอกว่า โอเค ปั้น tier สี่มาทำเป็น sup ให้กับทีมลง Black Swan สิ ไอสัตว์ Black Swan เป็นสายเขียว buff มึงตีสายสากลแรงขึ้น เพื่อ เพื่ออะไร คือเอามาเอาไปเป็น lead sup ตีนาว ตีกอ ตีจีน ตีแข็ง มันไม่จำเป็นต้องเป็น tier สี่นึกออกปะคือจะมาแต่ยูนิฟอร์มนี่ไม่ว่าเลย แล้วก็แบบอาจจะ tweak ตัวของเอ่อ skill support ให้มันตีสายทุกสายแรงขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าเป็น flat damage increase อะไรเงี้ยก็ได้ เหมือนแบบตัวของ Proxima อะไรเงี้ย คือตอนนี้ถ้าเกิดถามว่าตัวไหนมีค่ามากกว่ากันในการใช้เป็นตัวของ support ในกลาง Black Order เนี่ย Proxima นี่ยังเป็นตัวที่ได้ใช้งานตั้งแต่แบบ สองพันยี่สิบเอ็ด มาถึงตอนนี้นะครับ Proxima นี่คือยังได้ใช้แบบบ่อยมากทั้งใน Boss Legend ABX ABL Dormammu อะไรเงี้ย EBONY MAW นี่คือแบบไร้ประโยชน์มากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ buff ของตัวละคร skill ต่างๆเนี่ยไร้สาระมากนะครับ skill หนึ่งคือไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีส้นตีนอะไรเลย skill สองก็ไม่มีส้นตีนอะไรเลย ยอมรับว่า skill แอนิเมชันมันสวยจริงนะครับ แต่รู้สึกว่าพวก Art Department หรือว่าคนทำเอฟเฟกต์สวยๆเนี่ย เหมือนแบบโดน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 ต่อยเข้าไปที่หน้าเต็มๆอะเพราะแบบมึงทำเอฟเฟกต์มาสวยๆ แต่ skill มันเบา skill มันกากก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ใช้ปะวะ คือเอฟเฟกต์สวยจริงทั้งของเทนทั้งของ EBONY MAW ของ EBONY MAW เนี่ยเท่นะ แต่แบบ damage มันทุเรศมากอะคือมันมันก็ไม่ได้ใช้ปะวะ คือแกทำแบบ damage อลังการอลังการแต่ skill อาจจะไม่ได้ดูดีมาก ไม่ได้ดูเท่มากแบบโอดินอะไรเงี้ยอย่างพอเข้าใจได้กับ Gladiator อะไรเงี้ยแต่เสียดายตรงที่ว่า EBONY MAW มันดันทำ skill ออกมาเท่ไง แต่แบบใช้งานจริงไม่ได้ แล้วคือมันตัดได้ทุก skill เลยนะ EBONY MAW โอเค skill สองไม่มีอะไรนะ มี Incapacitation มาให้ซึ่งเป็น buff PVP แต่ Maw นี่คือแบบไม่สามารถลง PVP ได้เลย เพราะว่า หนึ่ง ไม่มี Ignore Iframe นะครับ Artifact การตายไม่มีตายเกิดไม่มีจะเอาอะไรไปรอดนะครับ แถม Artifact ของ EBONY MAW เนี่ยยังไม่ได้เป็น Artifact ที่ช่วยใน PVP เลยด้วยซ้ำนะครับ เป็น Artifact สายสายแบบสายสมดุลอะคือจะไป PVE ก็ไม่สุด จะไป PVP ก็ไม่สุด เพราะว่า buff หกดาวมันเพิ่ม damage ต่อฮีโร่และวายร้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเป็น สี่ ดาวเนี่ย ก็จะลดลงมาเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ถ้าเกิดอยากจะดันมันเป็นสาย PVP จริงๆเนี่ยควรจะเป็น Artifact แบบเอ่อ Beast Juggernaut อะไรเงี้ย คือเป็น Artifact เด้งเลือด หรือว่าถ้าเกิดเอาแบบแย่ๆหน่อยก็เป็นแบบ Artifact แบบ Spot Domino หรือว่าเอ่อเทนก็ได้ที่เป็น Ignore Non Boss Damage หรือว่าถ้าเกิดเอาดีสุดไปเลยก็คือจะเป็น Artifact การตาย แต่ EBONY MAW ไม่มี Artifact อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ skill สามไม่มีอะไรเลยนะครับ skill สี่ skill สี่นี่คือแบบ มีแค่ snare มาให้นะครับไอ้จริงๆพวก skill สามที่มันเขียนว่า โอ้ลดพลังป้องกันพลังจิตอะไรเงี้ย ที่มันเขียนว่าเอ่อ decrease my resistance อะไรเงี้ย มันไม่ช่วยนะครับ เพราะว่า Boss Regen ไม่สามารถติด debuff ได้ เพราะฉะนั้นการจะมา crowd control จะมา mind control จะมาติด debuff ที่อะไรพวกเนี้ยเนี่ย Boss Regen ไม่สามารถส่งผลเขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่สามารถส่งผลหรือไม่สามารถ apply buff พวกนี้ใส่ให้ Boss Regen ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่มันเขียนว่า apply ให้ enemy เนี่ย ตัดออกไปเลยนะครับ time freezing เรา time freeze black swan ไม่ได้ time freeze null ไม่ได้นะครับ ปัญญาอ่อนมาก สกิลสี่นี่คือแบบ ไม่มีเหี้ยเลย มันมี heal มาสองสกิลแล้วไง มี heal สองสกิลคือไม่ได้เป็นอะไรที่แบบดูดีขึ้นมาเลยนะครับ สกิลห้า สกิลห้านี่ก็ mind control ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ใน PvE จริงๆไม่ได้ แล้วก็ Incapacitation ก็เป็น buff PvP แต่ตัวละครมันไม่เก่งใน PvP เรียกได้ว่าไม่มีบทบาทเลยดีกว่านะครับ แล้วก็มีลดต้านทานพลังจิตอีกแล้ว ซึ่งก็ไร้ประโยชน์มากๆนะครับ สกิลห้ามันอาจจะดูมี buff เยอะนะ แบบพวกโอกาสในการเจาะทะลุพวกโล่อมตะอะไรเงี้ย มันก็เป็นสกิล PvP กับมึงจะเอามาทำไมวะ หายตัว สกิลอมตะห้าวิ เพื่อลบ debuff เอามาทำเหี้ยอะไร แล้วก็ buff เพิ่มโจมตีง่ายๆเป็น Frenzy buff หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดจะเป็นสาย PvE ในปัจจุบันสิ่งที่ควรจะมีคืออะไรครับ พูดพร้อมกัน สะสมความเสียหาย มาวไม่มี buff สะสมความเสียหายเลยนะครับ เอาง่ายๆก็คือสกิลหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะไม่มี buff เหี้ยอะไรเลยนะครับ สกิลห้ามี buff แต่ buff มันกากมากมันน้อยมาก คืออย่างที่ผมบอก buff อย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันอยู่ในตัว สองพัน ถ้าเกิดมันอยู่ในตัวที่อยู่ในแบบ ถ้าเกิดมันอยู่ในตัวที่มาจากปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยผมจะไม่ว่าเลยนะ แต่นี่คือมัน สองพันยี่สิบสี่ แล้วไอ้เหี้ยแล้วมันใกล้จะครบรอบแล้ว มึงควรจะขายของ มึงควรจะทำยูนิฟอร์มให้มันเก่งๆ ให้มันน่าใช้ปะวะ คือแบบสะสมความเสียหายไปไหนนะครับ ไม่มี buff one time มาให้ buff cri buff เหี้ยอะไรก็ไม่มีเลยนะครับอ๋อมี buff cri อยู่อันหนึ่งแต่มันน้อยมาก ดูอย่างดูอย่างแมกนิโตแมกนิโตเนี่ย สกิลหนึ่งสองสามสี่ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ สกิลหนึ่งสองสามสี่นี่คือเป็นสกิล damage เปล่าๆเลย แต่ว่าสกิลห้าของเขาเนี่ยมีสะสมความเสียหายมาให้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมหาศาลนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ นี่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการ balance ตัวละคร คือบอกเลยนะ ผมว่าคนที่ทำเอฟเฟกต์ให้มาอ่ะคือแบบพวกคนคิดสกิลทำแอนิเมชันอะไรเงี้ย กับคนที่ดีไซน์สกิลอะไรเงี้ย หมายถึงว่าดีไซน์เลข buff เลข damage อะแม่งเล่นไม่เป็นเว้ยหนึ่งเลยนะคือแม่งโง่สองแม่งเล่นเกมไม่เป็นสามมันไม่เข้าใจตัวเกมมันไม่เข้าใจวิธีการ balance สี่แม่งโง่มากๆ คือแบบเดี๋ยวดู damage เดี๋ยวดู damage แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ไม่พูดเยอะแล้วกันแต่บอกเลยว่า มันมันน่าผิดหวังมากๆ แล้วก็มันเป็นตัวละครที่สามารถตัดได้ทุกสกิลก็จริง แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วจะเล่น one time มันก็ยากในคลิปนี้ผมเลยใส่เป็นตัวของมินิม่วงไปก่อนนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าใครคิดว่าจะมาแทนแมกนีโตหรือว่าจะเป็นตัวละครที่สามารถใช้แทนแมกนีโตได้เนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่มันมันไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แล้วก็มันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะตัดสินใจเอาเองว่าตัวละครนี้คุณจะซื้อยูนิฟอร์มให้ไหมหรือว่าใครที่ไม่มีแมกนีโตเนี่ยจะซื้อมาใช้ชั่วคราวไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมก็ มันก็ไม่อ่ะ มันมัน option วายลายฟ้ามันก็มีแบบ Magneto Mephisto Mysterio แค่เนี้ย สาม เอ็ม นะครับ Miles นี่ ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวจริงใน ABX นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ คะแนนมันไม่ขึ้นเลยนะครับ มาลองกันที่มาวด่าน เจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้คือ Triple Support เลยนะ ทีมที่มี Support สาม ตัวนะครับ Miles sup ตัวเอง lead ตัวเอง Proxima sup นะครับ Valkyrie Support Valkyrie เนี่ยมี Artifact หก ดาวนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวของ Gear Sub Mighty ใน Proxima Midnight แล้วบอกเลยว่า damage คืออนาถมาก คือ skill มันเท่ มันตัดได้ มันจะแบบดูแบบเป็นสาย spam skill อะไรเงี้ยต้องโหดมากๆแน่ๆ คือมันไม่ใช่แบบ Scarlet Witch ไม่ใช่แบบ Magneto ไม่ใช่แบบ Jean Grey ไม่ใช่แบบ Tina คือ เอาจริงๆพวกตัวที่มัน spam skill ส่วนใหญ่มันจะดูเก่งหมดเลยใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่กับ EBONY MAW นะครับ เออ skill สี่มันจะไม่ได้ตัดได้ทีเดียว skill สี่มันจะต้อง delay นิดนึง แต่ว่า skill อื่นสามารถแบบ instant cancel คือตัดทันทีได้เลยนะครับ skill สี่มันต้องรอแบบเสี้ยววิ ส่วน skill tier สามเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย skill tier สามก็ไม่ได้มี buff อะไรเลยนะครับ buff ที่มีการเพิ่มโจมตีหลักๆก็คือ มันเพิ่มโจมตีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นอกนั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้แบบ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งคือ EBONY MAW เนี่ยมันใส่ธาตุได้ เพราะว่า skill tier สามมันตีเป็นธาตุนะครับ ถึงมันจะเขียนว่าตีเป็นพลังงานก็เถอะ ถ้าเกิดไม่เชื่อลองเอาไปเล่น Story Mode ในด่านของ All Father ดู ด่านโอดินอะที่มันจะตีเข้าแค่ damage ธาตุนะครับ แล้วลองเอา EBONY MAW ไปเล่นดู แล้วก็กด skill tier สามมันจะสามารถตีเข้าได้ แสดงว่ามันก็ยังตีเป็นธาตุเพราะฉะนั้น EBONY MAW ถ้าเกิดใครอยากจะฝืนเล่นจริงๆเนี่ย ใส่ใส่เกียร์ธาตุได้นะครับ แต่ว่าเอาจริงผมว่า หา Obelisk มินิม่วง ป้องกัน guard break เพิ่ม damage พลังจิตอะไรเงี้ยมาก็พอแล้ว นี่คือนี่คือเบามากนะครับ นี่คือแบบเบามาก ผมจะลองเทียบกับ Mantis ให้ดู ซึ่ง Mantis เนี่ยมาหนึ่งปีที่แล้วนะครับ ตีเป็นพลังจิตเหมือนกันด้วยนะครับ ตีเป็นพลังจิตเหมือนกันด้วย แล้วก็ไม่ได้มีสาม support นะครับ ทีมของ Mantis เนี่ยมีแค่สอง support เท่านั้น บอกเลยว่า damage ห่างกันโหเยอะมาก Miles นี่คือมัน คือผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วก็น่าจะ รู้แล้วแหละว่ามันเบาขนาดไหนเทียบกับ Mantis ซึ่ง Mantis นี่คือแบบคนมันแบบ ไม่ไม่สนที่อะไรกับตัวมันเลยนะ คือแบบมีเหมือนไม่มีอะ ตัวมันยังแรงกว่า Miles เลยอะ Miles คือแบบมา มาหลังจาก Mantis หนึ่งปี Mantis คือแบบ ยังแรงกว่ามากๆนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น one time ร้อยแปดสิบนะ Miles ใส่เป็นมินิม่วงก็ อาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ต่างขนาดนั้นหรอกเพราะว่า เอ่อ one time กับมินิม่วงมันไม่ใช่เกียร์ ซี ดี พี มันไม่มี buff พิเศษแบบพวกเพิ่ม chain hit หรือว่า เอ่อ อะไรอะ ignore enemy decrease damage อะไรพวกนั้นอะ โอเค มาลองใน Mephisto นะครับเนาเมื่อกี้อาจจะสูงไปแต่ว่าสำหรับตัวละครเลเวลเจ็ดสิบใน meta ปัจจุบันเนี่ยด่าน เจ็ดสิบห้า ผมว่ามันไม่สูงขนาดนั้นมันสามารถลงได้ Mantis เนี่ยถ้าเกิดปั้นดีๆก็ลงได้ Mantis เนี่ยหิน ไอ เอส โอ ผมยังไม่ตันนะซ้ำลองมาส่องใน ไอ ดี ผมได้นะครับ แต่ Miles เนี่ยหิน ไอ เอส โอ ผมตัน เลเวลสิบสอง แล้วนะครับ อูรูก็ใส่แบบชาวบ้านชาวบ้าน Mephisto เนี่ยอาการหนักสุดเลยนะ อันนี้คือเล่นด่าน สี่สิบเก้า ซึ่งมันง่ายมากนะครับ ใช้ Miles lead ตัวเองเหมือนเดิมใช้ Mysterio Sub ซึ่งมีเกียร์ Sub Mighty นะครับ แล้วก็เป็น Ancient One Support ซึ่ง Ancient One เนี่ยมีการเพิ่ม damage พลังจิตมาให้ damage ธาตุนั่นแหละ แล้วก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า damage ธาตุสำหรับตัวละครตีธาตุมันเป็นอะไรที่มหาศาลมากๆนะครับ แต่ EBONY MAW ก็ยังไม่สามารถทำให้ผมรู้สึกประทับใจกับ performance ของตัวละครมาได้ คือตัวไหนก็ตามเนี่ยที่มันใช้เวลาเกิน หนึ่ง นาทีในการที่จะสามารถทำลาย phase แรกของ Mephisto phase ที่เป็นหินเนี่ย ใช้เวลาเกิน หนึ่ง นาทีคือแบบไม่ไหวนะครับ unacceptable มากๆ กากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครอื่นๆด้วยเพื่อให้เห็นภาพแล้วกัน ในในระดับเลเวลเจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคือคนอาจจะคิดว่า เอ้ย มันเวลเจ็ดสิบ เอง มันจะไปลงอะไรไหว Mephisto ด่าน สิบเก้า แล้วนะ มันจะมีตัวละครเลเวลเจ็ดสิบ ที่ผมเชื่อว่า อ่ะเดี๋ยวก็รู้นะครับ โอเค อันนี้เกาะเพิ่งแตกนะครับ สามนาที สี่สิบห้า เกาะเพิ่งแตก บอกเลยว่าทุเรศมากนะครับ เอ่อ Miles เนี่ยมันอาจจะเห็นผม spam skill หน่อยนะ ซึ่งซึ่งมันก็ spam skill ได้ มันไม่มี skill combo ที่ตายตัวนะครับ เราจะสามารถใช้ skill อะไรก็ได้เลย เพราะว่าเอาจริงๆมัน มันไม่มี buff one time ไม่มี buff สะสมความเสียหาย ไม่มี buff เพิ่ม เอ่อ skill damage bonus damage เราไม่จำเป็นจะต้องแบบ prioritize หรือว่าเรียงลำดับการกด skill ให้มันให้มันดีนะครับ คือเราไม่ต้องสนใจค่าพวกนั้นเลยนะครับ คือมันไม่ต้องมีการแบบส่ง buff กดเอา skill สามก่อนเพื่อให้มันติด buff นู่น buff นี่ส่ง one time ไป buff นู่น buff นี่ไม่มีนะครับ Miles buff โง่ๆของมันมีแค่ buff เพิ่มโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์จาก skill ห้า buff เดียว ซึ่งมันแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ตัว พี วี อี สมัยนี้เนี่ย ถ้าไม่มีสะสมความเสียหายเนี่ยบอกเลยว่ารอดยากมากๆนะครับ จะมีบางตัวจริงๆที่อาจจะสามารถพอถูไถไปได้ แต่ว่าไม่ไหวนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือมัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะบ่นอะไรกับทุกคนแล้ว แต่คือตอนแรกผมก็ไปดูรีวิวมาใช่ไหมล่ะ ก็คิดว่า โอ้ย มันจะอะไรขนาดนั้นวะ มันก็น่าจะพอเล่นได้อยู่มั้ง skill มัน มันตัดได้เยอะ skill มันดูโอเคนะ อะไรเงี้ย แต่พอมาเล่นจริงแล้วก็เลยรู้นะครับว่า ไม่ไหวว่ะ คือตอนนี้เนี่ย หวังอย่างเดียวเลยนะครับ คือ buff EBONY MAW buff เถอะครับ คือมัน มันไม่ใช่แบบ Hela ที่แบบ Hela มันยังพอเล่นได้นะ ถึงมันจะกากมันยังพอเล่นได้ Doctor Strange มันกากมันก็ยังพอเล่นได้นะครับ มันเล่นได้ดีเลยแหละ ถ้าเกิดขึ้นเป็น tier สี่ แต่ Miles เนี่ย Miles สิมันกากตั้งแต่เลเวลเจ็ดสิบเลยนะครับ แล้วไม่เหมือน Beta Beta กากในเลเวลเจ็ดสิบแปดสิบก็จริง แต่พอ tier สี่มันเก่งนะครับ Miles ผมไม่คิดว่า tier สี่มันจะเก่งเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Beta เนี่ยถึงจะบอกว่า damage มันไม่ได้แรงในระดับเลเวลเจ็ดสิบแปดสิบ แต่ support มันยังสามารถใช้ได้ดีกว่า Miles มากๆนะครับ Miles มันมันจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้ง lead ทั้ง support เลย Beta Ray Bill เนี่ย lead support มันสามารถ sup ได้หลากหลายกว่ามากๆนะครับ มันจะเป็น lead damage ไฟ sup damage เอเลี่ยนอะไรเงี้ย เดี๋ยว ถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพว่า Maw มันเบาขนาดไหนนะครับ ลองดู Sister Grimm Sister Grimm ก็คือตัวละครที่แบบคนแบบ ไม่สนที่อะไรกับตัวละครมาเลยคือแบบลืมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีตัวละครนี้อยู่นะครับ Sister Grimm คือแบบมาแล้วก็หายไปเลย ไม่มีคนสนใจ ไม่มีคนปั้น ปั้นมาไม่ซื้อยูนิฟอร์มด้วยซ้ำนะครับ จะดู damage แล้วกันว่า Sister Grimm เทียบกับ EBONY MAW เนี่ย ตัวละครที่ตีเป็นธาตุเหมือนกัน สายสีฟ้าเหมือนกันเลเวลเจ็ดสิบเหมือนกัน lead sup เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ Sister Grimm เนี่ยเสียเปรียบเพราะว่า Sister Grimm จะไม่ได้มีเกียร์ sup นะพอ Mysterio ผมใส่เกียร์ sup แต่ว่าทีมนี้เนี่ยไม่มีเกียร์ sup นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เสียเปรียบอืม Sister Grimm เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมใส่เกียร์อะไรไว้ แต่ว่าก็ไม่ได้ปั้นแน่นเท่าไหร่หินไอโซก็ยังไม่ตันอูรูก็ใส่เป็นอูรูบ้านๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Sister Grimm เป็นตัว native tier หนึ่ง คือ EBONY MAW เนี่ยผมจะไม่รู้สึก เซ็งเท่านี้หรือว่าจะไม่รู้สึกแบบ อยากด่าเท่านี้ถ้าเกิดมันไม่ใช่ตัวละคร native tier สอง EBONY MAW เป็นตัวละคร native tier สองนะครับ คือใช้ของปั้นเยอะกว่า native tier หนึ่งดูดู damage Sister Grimm คือมันแรงกว่า EBONY MAW อย่างเห็นได้ชัดมากๆนะครับ แบบมาก ๆ เลยนะ อันนี้คือตัวละครที่แบบไม่มีใครสนใจอ่ะ มาปีที่แล้วพร้อม patch Doctor Strange ก็คือแบบเงียบกริบเลย ไม่มีใครไม่มีใครพูดถึงคนทำรีวิวยังไม่ค่อยจะมีเลยนะครับ แล้วเราดู damage เทียบกับ EBONY MAW ดิ ดู damage มาดิ อ่ะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากดูใน ABX ใช่ไหมว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้าง ABX เนี่ยมันพอแทน Magneto ได้ไหมแต่บอกเลยว่า น่าเกลียดมากนะครับ คือ เลเวลเจ็ดสิบเนี่ย มันควรจะ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย สมัยนี้นะ แล้วก็ lead sup เต็มสูบเลยนะครับ Enchantress นะครับ Mysterio ใส่เกียร์ sup เหมือนเดิม แล้วก็ มีสกัดนะครับ มีสกัด week นี้เป็น week week อะไรวะ week อัมพาตปะ มีสกัดจาก skill หนึ่งนะครับ ตอนเล่นใน ABX เนี่ยก็ spam skill เลยนะ เหมือนแบบ Scarlet Witch เหมือนเอ่อ Tina เหมือน Magneto เหมือน Captain Marvel อะไรเงี้ย เป็นแนว spam skill เลยนะครับ นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกเลยว่า มันไม่มีสะสมความเสียหาย เพราะฉะนั้นใน ABX กับ ABL เนี่ย สะสมความเสียหายเป็นอะไรที่ ต้องต้องมีอะเพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีสะสมความเสียหายเนี่ย หลังจาก เจ็ด ล้าน หลังจาก แปด ล้านขึ้นไป เมื่อเกาะบอสมันเริ่มเยอะขึ้นเนี่ย เราจะไม่สามารถรีดคะแนนได้มากขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นหลังจากนี้ คือจะเห็นได้เลยว่าในระหว่างช่วง เจ็ด ล้านถึง เก้า ล้านเนี่ย EBONY MAW จะแทบไม่สามารถทำ damage ต่อบอสได้เลย เพราะว่า หนึ่งเลย buff เพิ่ม damage ของมันไม่พอนะครับ มันไม่มี buff ไม่มี buff แบบไม่สนลด damage ไม่มี buff สะสมความเสียหาย ไม่มี buff one time ไม่มี buff ไม่มี buff เหี้ยเลย มีแค่ buff แบบเพิ่มโจมตีโง่ๆซึ่ง เพิ่มโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์โง่ๆเนี่ย เอาจาก lead leadership ก็ได้นะครับ หรือมันเป็น buff ที่แบบ มึงไม่ต้องใส่มาก็ได้อะ ไม่รู้จะด่ากันนะแต่ว่าดูดิ combo หนึ่ง damage นี่คือแบบแทบไม่ไปไหนเลยนะครับ อันนี้คือแบบรับไม่ได้นะ อันนี้คือคือรับไม่ได้เลยนะครับ Hope Summer เนี่ย Hope Summer หนึ่งนาทีแรก แปด ล้านนะครับ ตอนนี้จะอยู่ในสกัดซองแล้ว EBONY MAW มันยังไม่ แปด ล้านเลยนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่เป็นเกียร์มินิม่วงด้วยแหละ มันไม่มีตัวของ ignore damage decrease ถ้าเกิดใส่เกียร์ม่วงผมคงให้ เยอะกว่านี้ไม่ไม่เกินแบบไม่เกินล้านหนึ่งอาจจะแบบสิบเอ็ดล้านอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดใส่ม่วงหล่อมันจะพอสิบสองล้านได้อยู่แต่แบบ มึงจะใส่เพื่อ คือดูดู damage ดิดู damage ที่มันขึ้นดิ damage มันขึ้นน้อยมากนะครับดูดูดูมัน damage มันแบบค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่นอะซึ่งแบบ เป็นอะไรที่ตลกมากนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่ตัวละครที่เล่นสนุกเลยมันคือมันควรจะเล่นสนุกแหละแต่ damage มันขึ้นขนาดนี้คือ อย่าหาเล่นเลยเอาจริงป่ะผมว่า Mephisto ยังเล่นได้ดีกว่าเลยแบบไปหาเล่นตัวแบบ Enchantress Mephisto อะไรเงี้ยแบบตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ตัวเฮียเนี่ยคือแม่งไม่ไหวนะครับ คือ skill มันเท่ skill มันเหมาะกับ เอ บี เอ็กซ์ นะเพราะว่ามันสามารถสแปมได้เรื่อย skill หนึ่ง skill สองนี่คือสแปมได้เรื่อยเลยแต่ damage ไม่มี ไม่มีเลยไม่ไม่มีอ่ะไม่ดูดู damage ที่มันขึ้นดิ ผมว่ายังไงก็ไม่ถึงสิบล้านนะเผลอๆเก้าล้านห้ายังไม่ถึงเลยด้วยมั้ง ดูดิดู damage มันขึ้นดิ คือปกติ damage มันควรจะขึ้นเป็นทีละแสนทีละแสนไอ้ที่นี่ขึ้นทีละหมื่นดูดูดูขึ้นทีละหมื่น โอ้โหมัน อนาถอนาถเกิน เนี่ย โอเค เพื่อเป็นการเปรียบเทียบดู Mysterio ผมนะครับ Mysterio เนี่ยผมใส่เป็นเกียร์ sup นะครับก็คือ ไม่มี damage proc ไม่มีเกียร์ที่แบบจะเพิ่ม damage คือเอาง่ายคือไม่ใส่เกียร์นั่นแหละเพราะว่าเกียร์ sup มันก็มันก็ไม่ใช่พวกเกียร์ one time หรือว่าเกียร์มินิม่วงหรือเกียร์ม่วงใช่ไหมล่ะเอาง่ายๆก็คือ Mysterio ไม่ใส่เกียร์นะครับ สามารถทำคะแนนได้มากกว่า EBONY MAW ใส่มินิม่วงอีก แล้ว Mysterio เนี่ยก็มา แบบเกือบเกือบจะหนึ่งปีที่แล้วแล้วนะครับเกือบจะหนึ่งปีที่แล้วก็มันเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลก็จริงแต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพว่าตัวละครเวลเจ็ดสิบเหมือนกันไว้ลายฟ้าเหมือนกัน คะแนนต่างกันได้ขนาดนี้ถ้าเกิด Mysterio หาเกียร์ม่วงมาใส่เกียร์ธาตุมาใส่เนี่ยสิบสองล้านเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ